มีคอนเฟิร์มมาอีกเสียงหนึ่งแล้วนะคะว่าเพชรสวยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นลูกค้าจากอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วลูกค้าของเราก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ มาคอนเฟิร์มให้นะคะ เพชรสวยอะค่ะ แต่ละคนก็จะบอกว่าเพชรสวยไฟพุ่งเลยเนี่ยค่ะ เพราะว่าเพชรของที่ร้านเรานะคะ มีการคัดนะคะ โดยนักอัญมณีศาสตร์ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะมาถึงร้านเนี่ย เราอะก็สั่งให้ที่โรงงานเพชรเนี่ยเขาคัดก่อนแล้วนะคะ รอบนึงก็จะมีการตรวจนะคะ แล้วก็ส่องดูเพชรแต่ละเม็ดนะ ทั้งเรื่องตำหนิ ทั้งเรื่อง inclusion แล้วก็ทั้งเรื่องของประกาย cutting ทุกอย่างนะคะ ก่อนที่จะมาถึงมือจิ๊กเอง ซึ่งจิ๊กก็จะมานั่งคัดอีกรอบนึงนะคะ อีกรอบนึงว่าตรงตามสเปคหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงตามสเปคก็คือส่งคืนนะคะ เปลี่ยน อันนี้ไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางบริษัทเพชรเขาก็จะรู้กันนะคะ ว่าถ้าส่งมาร้านเนี้ยจะต้อง
เพอร์เฟกต์
ใช่ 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 ต้องแบบซีเรียสเลยค่ะ เพราะไม่งั้นโดนส่งกลับแน่นอนค่ะ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อเพชรกับเรามั่นใจได้เลยค่ะว่าเพชรสวยค่ะ
ไฟพุ่งแน่นอนค่ะ